กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายประเสริฐ บุญเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดกาฬสินธุ์พรรคเพื่อไทยมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานอยู่4เรื่องคือ1ขอรับการสนับสนุนขยายเขตไฟฟ้าเข้าสู่แหล่งท่องเที่ยวฟอกซิสซากป่าโบราณซึ่งเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่ที่ตำบล เหล่าใหญ่บ้านดงเหนือ ที่มีชื่อว่าเลปิโตเทสินะครับซึ่งเป็นยุคแรกของยุคไดโนเสาร์ผ่านมา65ล้านปีมาแล้วแต่ว่าทีนี้หมู่บ้านขยายออกไปสู่แหล่งท่องเที่ยวจึงขอรับการสนับสนุนขยายเขตไฟฟ้าจาก การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเข้าไปสู่แหล่งท่องเที่ยวดังกล่าวนะครับเรื่องที่2ขยายเขตไฟฟ้าทางออกไปนาหนองแต้ในพื้นที่หมู่ที่1ตำบลคุ้มเก่า อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์ด้วยเหตุผลที่มีบ้านเรือนราษฎรได้ขยับขยายออกไปนะครับหลายสิบหลังจึงขอรับการสนับสนุนจากการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เรื่องที่3ขอขยายถนนและปรับปรุงย่านชุมชนไฟฟ้าส่องสว่างถนน หมายเลข2336แขวงการทางจังหวัดกาฬสินธุ์บ้านนาขามบ้านคำอีหงตำบลนาขามบ้านค้อตำบลกุดค้าวซึ่งบางช่วงถนนแคบและมืดมากยิ่งช่วงโรงงานน้ำตาลเปิดหีบนะครับการสัญจรไปมาอันตรายมากจึงขอรับการสนับสนุนไฟฟ้าส่องสว่าง 4 ไฟฟ้าส่องสว่างถนนสาย2046ช่วงต่อเทศบาลเมืองกุชินารายบริเวณทางแยกเข้าบ้านโนนสำราญซึ่งเข้าไปสู่นะครับส่วนราชการก็คือองค์การบริหารส่วนตำบลบัวขาวไม่มีไฟฟ้าส่องสว่างเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้งจึงขอรับการสนับสนุนงบประมาณจากกรมทางหลวงซึ่งอยู่ในการดูแลของแขวงการทางสกลนคร1ครับท่านประธานครับ